นี่ สุดท้ายแล้วครับ กระนุยอ๋อ สุดท้ายก็ หันมา จบที่สีแดงครับพี่น้อง
อ๋อไม่ทำอะไรเลย
นี่ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นสีเขียวนะครับ วันนี้ก็มาเป็นไอ้มดแดงอีกแล้วครับพี่น้อง รถอัดฟางล้อแทรค ของน้องสายันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวชุด เหล็กโครงเนี่ย จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรก็บางทีก็จะเป็นสีเหลือง ถือว่า น้องตัดสินใจดีแล้วครับ โอ้โห แจ่มแจ๋วไปรษณีย์จ๋า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดียามเย็นครับผม
ยามเย็น
นะครับสวัสดียามเย็นครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ
ก็เคยตะลุม
คอยตะลุ่ม ไม่เอาอะไรหุ่มแล้วยี่เอาหุ่ม ไม่
ค่าโควิด
เอาอะไรหุ้มอ่ะ
นี่แหละค่าโควิด
ค่าโควิด
ค่าโควิด
เฮ้ยไม่ใช่จะตายก่อนโควิดบ่
เสียงอีกแล้วเสียงอีกแล้วเสียงอีกแล้ว
ใครเสี่ยง สายันนะ
ไอ้ครับ
เสี่ยงนะ
เสียงอีกแล้ว
โอ
ร้านที่ผมไปซื้อสีนี่ลูกชายติดโควิด
้ ไหนซีนที่ไหน
นี่ตรงนี้เลย
ร้านนั้นอะไร
นั่นแหละร้านไม่ร้านเนี่ยร้าน
อุปกรณ์นะ
ครับ
กำเวน
ก้อนก่อสร้างนี่เลย
หยาบเลย ไม่ต้อง
เสียงอีกแล้ว
กลัวแล้ว มันเยอะเกินที่จะกลัวแล้วทุกวัน <laughs> อันนี้คือ
แม่มันติดก้อน
โอเคแล้วใช่ไหมครับสีแดงนี่
ครับ <laughs> โอเคแล้วมั้ง
โอเคแล้วมั้งยี่มีมั้งอีก
เจ๊เขียวก็เทสีทิ้ง
เทสีทิ้งทำไมอ่ะ
เนี่ยเททิ้งสองที่เนี่ย
โอ้ อันนี้เจ๊เขียวเททิ้งด้วยบ่
ไอ้นู้น ลมมันโดนหก
อ๋อ
นี่เจ๊เขียวก็ทำไงไปด้วย
โอ้โห แพงด้วยนะนี่
อันนี้แพงแต่สีแดงนั้นมันถูกมันก็แพง แล้วทำไงเราหกเลย
ไม่ใช่หมดแล้วในสีเขียวนี่
หมดแล้วพี่
พอไหมนี่ไม่พอแล้วเนาะ
ดูสี ดูสีอยู่ อือหือ สูสีนะจ๊ะงานนี้
สูสี อันนี้เราต้องเคลือบเลกเกอร์ด้วยไหม
ครับ
เคลือบอีกรอบเหรอ
ครับ มันคือเลกเกอร์ที่ไหนล่ะครับ
เลกเกอร์รถยนต์แล้ว
นั่นแหละ
ตามเมืองในเมือง ต้องถามช่างเนง ช่างเนงซื้อบ่อยเนาะ
อืม
แต่สีเขียวกับสีเหลืองนี่มันเข้ากันดีเนาะ
อืม
เนี่ย สีเขียวกับเหลืองนี่เข้ากันดีมากเลย สวยเลยนะ ตอนตู้ที่เป็นสีเขียวเมื่อวานอ่ะ FC คอมเมนต์มาทุกคนเลยแหละว่าเอาสีเขียว
นะ
สีเขียวสวย ว่าอย่างนั้น
แต่เขียวบอกว่าอยากได้สี <laughs> แดง
สีแดง แต่สีแดงมันเป็นสีเดิมของตู้เนาะ
ครับ
แล้วเอาสีเดิมดีกว่า
แต่ลงไว้เปิดให้ดู เดี๋ยวมันไหนสงสารมัน
<laughs>
เดี๋ยวตัดกับสีเหลืองไปก็น่าจะดีอยู่มั้ง เอาแต้มลายแต้มเป็นสีเหลืองไปก็น่าจะดี
อ๋อ นั่นแหละ เนี่ย สีเขียวกับสีเหลืองนี่มันเข้ากันดีแล้ว สวยแล้ว แต่ตู้สีแดงก็สวย เพราะว่ามันเป็นตู้สีเดิมเนาะ แดงเดิมครับ ตู้เดิม ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นหน่อย กระโดยโอ้โห
เดี๋ยวตัดสี
<laughs>
ม่วงไปเนาะข้างล่างเนาะ
อ๋อ ช่วงล่างสีม่วง
ครับ
แล้วคอล่ะ
เขาก็น่าจะสีนี้นะ
คอสีขาวนะ ขาวสะอาดดีเนี่ย ตัดตรงนี้นี่
เพื่อสติกเกอร์เลย
เนี่ยตัดตรงนี้เนี่ย สีเขียวนี่
ไม่จะพอไหมพี่แต่ว่า มันมีสีเขียวคล้ายๆที่มีอยู่ แต่ก็เป็นสีผสมกระป๋องแล้ว นี่เรืออยู่พี่ทาได้
นั่นแหละ
เจ็บ
ไม่งั้นก็สีฟ้าเอ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอ้ มันจะหลายสีไปไหมนี่ หลายสีไปไหม แล้วมูเล่นี่ล่ะ
มันเลยเขียวมันเลยทาอะไรนะทาสีเหลืองเลยมั้ง
สีเหลือง เป็นไงครับพี่น้อง FC
จะไปมา
แจ๋วยังครับแจ๋วยัง
ค่ายไหนก็ไม่ห่างกันเลย
ฮะ
จะไปค่ายไหนก็ไม่ห่างกันเลยสีนี่
<laughs> เอามันก็เป็นแม่สีเนาะแม่สีมันก็มีไม่กี่สีแล้ว
ครับ
มันก็ต้องมีนั่นแหละเหมือนกันแหละธรรมดาครับ
เหมือนกันนะ
คันไหนไหนมันก็ต้องมีสีซ้ำกันบ้างแหละ ถ้าสีที่สว่างสว่างอ่ะสีฟ้า เออเนาะสีฟ้า
นี่แต่ว่าถ้าเกิด
สีเขียว สีเหลืองแต่มันต้องอันนี้มันเป็นเหลืองเข้มเนี่ยเนาะก็โน่ยเข้มไหมอ๋อ
ครับ พี่แต่ว่าถ้าเป็นแบบถ้ามีทำอีกคันหนึ่งนะแต่ไม่ใช่คันนู้นนะเป็นแบบสร้างอีกคันหนึ่งเนี่ยผมว่าจะ
อ่า
เอาตู้เป็นสีเขียวโคเบไหม
อ๋อเขียวนี่นะ
ผมว่ามันจะดีนะ
เหมือนไมโครเลยเนาะ
นั่นแหละใช่ไหม
สวยสวยอยู่
เนาะผมว่ามันก็คือนะ
ครับ
ต่อไปมีคนทำเนาะคันนี้เห็นพูดไปอย่างนี้
จัดไป
นี่ผมว่าสวยดิ
สวยสวยแล้ว
สวยกว่าสีเขียวนี่
สวยแล้วสวยแล้ว
ตัดดำเนาะผมว่า ตัดดำเทาๆเนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สรุปแล้วจบที่สีแดงครับ
สีแดงมันก็แจ๊ดไปอีก
สีแดงแจ๊ดแจ๊ด
นี่อย่างนี้เอาแปรงมาเดินเก็บอีกด้วย
สีเดิม อันนั้นทาสีอะไรตรงนั้น
มันต้องสีแดงนี่แหละถ้าเรามาเดินเก็บเอาแปรงมาเดินเก็บตรง
อ๋อ
อ๋ออาจารย์บีไออะไร
<laughs>
น้องเอาสีเหลืองมาเดินเก็บ
แต่สีเขียวมันจะเด่นเนาะ
ครับ
สีเขียวก็หลายคนก็ชอบสีเขียวด้วยแหละ แต่สายั
เดี๋ยวรอช่วงล่างก่อน
นว่ามันจะแจ๊ดเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> สีเขียวอ่ะมันแจ๊ดเกินไป
มันหาสีคู่ยากนะ จะคู่ยังไงดี
สีฟ้า เออเนี่ย โอ้สีฟ้ามันเยอะเลยบ่
นี่มีคาราเนี่ยสีเขียวแล้ว
เออ สีเขียว
สีเขียวเลยพี่นุ้ยว่าสีเขียว
สีเยอะเดี๋ยวมันก็จะ
นี่เหมือนเลือดเลย
เนาะ ใครทำอะไรหกเนี่ย
เอาน้ำล้าง ก็พ่นอันนี้แล้วมันลมมันไปโดนพวกมันก็เป่าเทตก๋ไปขึ้นเลย
อ อ
จบเลย
เหลือบันลังยังไม่เสร็จ
บัลลังก์ยังไม่เสร็จ
ลงสีแล้วครับวันนี้
บัลลังก์วันหนึ่งก็ว่าเสร็จแล้วมั้ง
วันนี้ก็เป็นสีจริงแล้วครับ
2วัน
เรืออะไรบ้างครับนี่
ครับ
สกี ใช่ไหม ตัวสกีนี่ด้วย
สกีไม่รู้ได้ใส่ไหมพี่
ใส่ไหม
ไม่ใส่นะ
อ๋อ แล้วก็อะไรนะกาดเนาะ
กลับเลือกกาด อาจจะนี่
อ่ะก็นี่ก็เสร็จแล้วดินี่
เลือกกาด ทั้งน้ำมันใส่ตรงนี้
ถังน้ำมัน
ครับถ้อยเสียต้องย้ายยิงตรงออกเลย ครับ กรองต้องม้วนกรองใหม่อีกวะยับ
ทำไม
กรองน้ำมันผุหมดแล้วผมว่า
เอากรองเลดเลย กรองมีก้า500โอ้ย เอาซีรีส์7
เพราะว่าถังน้ำมันจะวางตรงนี้พี่ว่าไง
ถังน้ำมันนะ ตรงนี้
ชนไหมไม่ชนเนาะมันสูงประมาณนี้
อ๋อ แบตล่ะ
แบบมีที่วางแล้วเด้อ
มีแล้วเนาะ
ครับผมทำเสร็จแล้ว
ครับ กรองวางข้างบนป่ะ
ก็ นู่นถังน้ำมันตรงถังน้ำมันนะ
จีโอ้โห
วางตรงนี้ ตรงที่เราคุยกัน ตอนแรกจะเป็นถังน้ำมันตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยวางกรองตรงนี้
เราจะวางกรองตรงนี้
ครับ แล้วก็ถังน้ำมันไปวางทางโน้น
อืม
ถังน้ำมันจะวางตรงนี้
ไหน
เอ๊ะลายใจใช่ปะยังไงเนี่ย
ตรงข้างล่างนี่นะ
ข้างๆตัวนี้นะข้างนี่เลยมัน
อ๋อให้มันยื่นออกมา
กันพี่นุ้ยก็แนะนำว่าวางตรงนี้ก็ได้ตรงโน้นก็ได้
แต่ตรงนี้มันก็แคบไปเนาะ
ที่วางช่วงนี้ ดีไหม มันจะเตี้ยไปไหมนะ แต่มันดูดจากข้างบนด้วยเนาะ
อืม
อ๋อตอนนี้มันก็สูงอย่างนี้แหละเนาะสูงนี้เวลาถอดทำนี่ก็ยากอีกวางตรงนั้นก็จบเลย
เนาะ ครับ
โล่งๆเลย
แล้วที่เดิมมันเป็นอะไรอ่ะ
ตรงนี้นะพี่
อืม
ตรงนี้ถ้าเกิดถังใหญ่มันวางไม่ได้พี่ แต่ถังแบบนี้มันวางเลย
อ๋อ อันนี้ทำเผื่อทางไหนครับเนี่ย
ก็ผมว่าจะสร้างทางใหม่
อ๋อจะสร้างทางใหม่
นี่ที่ผมวาดไว้
อ๋อ
ครับ อันนี้ความสูงอันนี้ความใหญ่
ครับ
ความยาวก็ตามนี้เลย
อืม แต่ก็
สูสีกับตัวนี้เลยอันนี้ประมาณสักเท่าไหร่ร้อยนิดไหมพี่ ได้ไหม
ได้อยู่
ให้ดู200 เนาะ
ได้ไหม
ถึงไหม150
ตัวนี้นะ
ตัวนี้จะ101
101
ตรงนั้นจะ150หรือเปล่า
101ก็5 แกลลอน5 แกลลอน
ครับประมาณนั้น ก็เหลือนิดหน่อยเองนะ เต็มกันลอนหนึ่งเลย
อืม
ที่ผมยกมานะกิ้งก้องกิ้งก้องนะได้เต็มกันลอนนี่เลยโอ้
นะ <laughs>
แสดงว่าได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทางนี้
เนาะ 101แล้วไม่งั้นก็
ครับ
อืม
แต่ไม่101ก็80เลย
ครับ80ประมาณนั้นแหละ
ทางนี้ก็ขายอยู่ 2,000 บาท
เนี่ยนะ
ทางใหม่เลยผมเจอเมื่อวานแล้ว
อืม
ที่ผมว่าน่ะร้าน
2,000 กว่า
2,000
อ๋อ
ประมาณ 2,000เลย เห็นตอนนั้นแกถามผมถามแกก็บอกประมาณ 2,000 มั้งแกว่างี้แกก็ซื้อถังนี้ด้วยแล้วก็ซื้ออะไรนี่หน่อยด้วย
ครับ
ก็เปลี่ยนทางใหม่อย่างนี้เลยเหมือนกันเดะอย่างนี้แหละ
นะ
ครับที่ร้านผมไปซื้อกรองนี่แหละ
อ่า
ผมว่าเอ๊ะเอาไหมเนาะผมอยากได้บางกว่านี้ถ้ามีบางประมาณสัก20
<laughs>
เซน
อืม
เอามาใส่ตัวนี้พอดี
เนาะ ถ้าใส่ตัวนี้มันก็จะล้นมานี่เนาะ
ครับมันจะโผล่
อืมจะโผล่
มันไม่เป็นตามที่เราคำนวณไว้
แล้วถ้าสร้างล่ะ
สร้างก็พอดี
พอดี
ครับ
ทำไมไม่สร้างเลยล่ะ
แต่ว่ามันจะช้านิดหน่อย <coughs> มันก็ช้าแหละพี่เวลาทำ <laughs> เชื่อมเนาะเลนเนาะ เชื่อมก็จะเสร็จ ถ้าได้ไปเติมอาร์กอนมาถ้าได้ กดดีๆนี่เชื่อมก็ไม่นานกับอาร์กอน 1.5 นี้ละลายเลย ถ้าเกิดเราเคาะให้มันสนิทแล้วก็เชื่อม ลากเลย
ครับ จัดไป <laughs> ได้ถังน้ำมันเลดด้วยนะนี่
เดี๋ยวหาคอมันละพี่หาตรงไหน
อ๋อคอถังนะ
ครับ หาซื้อร้านตรงไหน
สร้างเลย สร้างท่อประปาไง ท่อแป๊บประปามี
กับ
เกลียวแล้ว
ไอแบบเลนน่ะ ของพ่อผมไปซื้อที่ไหนไม่รู้ แกเลยไปหาสอซื้อแล้ว
ช่วงล่างเฟรมก็จะเป็นสีม่วงนะ
ครับสีม่วงกับเหลือง
ม่วงเหลือง
ก็ได้กาดเขียวเนาะ กาดเหลืองแล้วมั้งเขียวคงจะหมดก่อน
ก็สีก็ไม่เยอะนะก็มีแค่สีเขียวสีเหลือง
สีแดง
สีม่วง เขียว เหลืองม่วงแดงสีสีเนาะ
ครับ พอจะไอ้ครบ7สีดูก่อน
ไอ้ครบ7สีเหรอ
เย้
นี่ครับ
เครื่องนี้ผมว่าจะทำสีใหม่เลยเครื่อง
ทำสีเครื่องใหม่บ่
ครับ
เอาสีชมพูเด้อ
นะนี่นะเครื่องนี้นะเครื่องยนต์นะ
<laughs> นั่นแหละเครื่องยนต์อ่ะ เอาสีชมพูเด้อ
ได้ชุดเลนหมดเลย
<laughs> เอาสีแดงคืนเลยสวย
นั่นแหละสีแดงนี่เลยเอาพวกกัน
ครับ
แต้มเอาสวยนะเหมือนกับอีเครื่องอันเก่านั้น
เนาะ
มันเป็นเครื่องสีส้มเอาทาสวยเลยมันเครื่องใหม่เลยพี่
นี่ครับ ตกลงแล้วจบที่สีแดงนะครับ ตู้อัดฟาง แล้วก็ส่วนโครงก็จะเป็นสีเขียว โครงสร้างเหล็กก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็เฟรมก็ สีม่วงครับแต่ยังไม่ได้ทาเดี๋ยว รอมาชมครับผมว่า
อาจจะพรุ่งนี้หรือเปล่าพี่
จะสวยขนาดไหน
ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้ทาไหมพี่พรุ่งนี้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ฮะ
ได้พรุ่งนี้ก็มารืนเนี่ยได้ทาแน่นอน
อ๋อสีช่วงล่างนะ
ครับ
นี่ครับ
นี่สีเขียวเหลือแค่นี้แหละ
ไหน
นี่
หกหมดบ่
เหลือแค่นั้นแหละน้อยหนึ่ง ของถึงไม่หรอก
<laughs> นี่นะ โอ้พอบอนี่ซื้อมากี่กระป๋อง
สองกระป๋อง
พอบอ
มือลื่นไปหกหมดเลย นี่ก็ งวดสุดท้ายแล้ว ได้สองงวด
อีกปองหนึ่ง
หมดแล้วนี่
พอบอ
โอ้พี่
พอแต่มันไม่หนาดิเนาะ
พ่นหนาไม่ได้พี่
ทำไมอะ
พ่นหนามันก็แบบเขียวแบบปึ๊ดไปเลย
อ๋อ แล้วก็ให้รองพื้นสีอะไรเนี่ย
สีขาวครับ
สีขาว
ครับ ถ้าตัวช่วงล่างรองพื้นสีบรอน
อืม
บรอนเงิน
ครับ
เขาว่าอย่างนั้นก็เลยต้องจัดตาม
จัดไป
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็ สีเหลืองก็หมดอีกมั้งนี่ งั้นก็ให้เจ๊เขียว แต้มสี
อืม
เลยพวกมาเล่พวกเพลาหรือลูกปืนนี้ แต้มสีเสร็จแล้วก็ยกปั๊มขึ้นใส่เลย นั่น ยกปั๊มใส่ เมื่อใส่คืนนี้จะเนี่ยไอ้ตัวนี้ยังไม่ทันได้เอาไปทำเลยไม่จะทำบ่มันเหมือนกับมันจะรูดแล้ว
อะไรครับ
ไอ้ตัวฟันนั่นนะใช้ไปก่อนมั้งถ้ารูดค่อยเปลี่ยน
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ